ผู้ประกาศธรรมเยอะแยะมากมาย <laughs> เราจะเชื่อใครดีนะ เราจะดูได้อย่างไรนะ อันนี้ก็จะเป็น ปัญหาที่เยอะนะในทุกวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ดีแต่ทุกวันนี้หรอกนะสมัยพุทธกาลก็มีนะอย่างที่ปรากฏในกาลามสูตร ซึ่งก็จะ ยกขึ้นมาให้เพื่อที่จะให้ เป็น แบบนะเรียกว่าเป็นอริยะนะอริยะเนี่ยแปลว่าไม่มีร่องรอยนะตามร่องรอยเดิมที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เคยมีมาก่อนนะ อย่างทุกวันนี้เนี่ย ผู้ประกาศธรรมไม่รู้ละว่า อ้างพระพุทธเจ้าบ้างนะและอ้างการปฏิบัติบ้าง อ้างอะไรมีอะไรบ้างเพื่อสร้างความ เชื่อถือต่างๆนานา เพื่อที่จะให้ ผู้ฟังเนี่ย ได้เข้าไปดูในเนื้อหาของเขานะอาจจะหวังผลทางเศรษฐกิจบ้าง หวังผลทาง ข้อปฏิบัติที่เป็นข้อเท็จจริงบ้างเนี่ยอย่างของหลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อประกาศทำอย่างที่มันเป็นบางที่หลวงพ่อไปประสบมาแล้วก็ศึกษามาแล้วทำมาเพื่อ มีคนที่มีดวงตาธรรมไปเห็นนะก็จะสามารถจะ เข้าได้ถูกทาง เนื่องจากว่า พวกเราก็หลงทางกันอยู่นานนะหลงทางหรือว่ามันไม่เข้าทางสักทีนะจนกว่าพอมาเจอ พอมาเห็นวิชาสามนะถึงเข้ามาได้อะไรเงี้ยของหลวงพ่อเนี่ยจะไปเห็นวิชาสามถึงเข้ามาได้ บางคนนั้นก็อาจจะไปทำจากสมาธินะ ซึ่งผู้ประกาศธรรมหลายคนก็ทำจากสมาธิแบบครูบาอาจารย์ เก่าๆรุ่นก่อนก็จะทำสมาธิจนเกิดมโนตยิทธิหรือมาเกิดฌานเกิดญาณอะไรก็แล้วแต่ละ ออกมาแล้วก็มาบรรลุธรรม แล้วก็มาประกาศธรรมอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ควรจะทำอย่างไรนะ ซึ่งในการ ปฏิบัติในการประกาศธรรมเนี่ย บางคนก็บอกว่าไอ้ผู้ประกาศธรรมเนี่ยยังไม่บรรลุธรรมก็มาประกาศธรรม คุณจะตกนรกบวกไหมนะ <laughs> อันเพราะว่าคุณจะทำให้มหาชน ไปเชื่อตามคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มหาชนก็จะหลงทางด้วยอะไรประมาณอย่างนั้น อันนี้มันก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ประกาศธรรมหรอกที่ต้องรับเพราะผู้ประกาศธรรมก็ต้องรับผลกรรมของเขาอยู่แล้วนะในเมื่อที่เขาเชื่อสิ่งนี้ แล้วก็เขาไปบรรเจอมาแล้วก็มาประกาศความเชื่อนั้นจากที่มันขีดอยู่บนดิน คือไปเจอตอนแรกก็มันเหมือนกับขีดอยู่บนน้ำก็เป็นรอยแล้วก็หายไปแล้วก็มาเกิดความเชื่อมันก็เหมือนกับเราขีดรอยอยู่บนดิน แล้วมาประกาศธรรมเข้าไปอีกก็เป็นการขีดลงไปบนหินเลยเนี่ยโอกาสที่เขาจะเชื่อหรือว่าเขามีความเชื่ออยู่ตรงนั้นก็เป็นกรรมของเขาที่จะต้องอยู่ถึงเขาจะบรรลุจริงไม่บรรลุจริงก็ต้องเป็นกรรมของเขาอยู่ดี สำหรับผู้ประกาศธรรม จะตกนรกหมกไหมอะไรนะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องของผู้ประกาศธรรมแต่ว่าปัญหาคือมันไม่ใช่ความผิดของผู้ประกาศธรรมอย่างเดียวนะความอันนี้มันขึ้นอยู่กับผู้รับด้วย <laughs> ผู้รับธรรมเนี่ยคือตัวของพวกเราเองเนี่ยที่เข้าไปฟังเนี่ย เราเชื่อแล้วมาปฏิบัติธรรมหรือบางคนเองไม่ได้ปฏิบัติเลยแต่ก็เชื่อ ด้วยศรัทธาว่า เขาเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเขา มีชื่อเสียง มีคนติดตามเยอะแยะเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยเป็นไวรัลมาเนี่ยซึ่ง จะมาเปรียบเทียบให้ดู ในสมัยก่อนนะกะลามสูตรเนี่ยกะลามะนี่ก็เป็นชาวกะลามะนะซึ่งอยู่ในพระสูตรเนี่ยก็เรียกว่าเจตบุตรนะเจตปุตรอะไรเนี่ยเป็นภาษา ในสมัยนั้นนะว่า ลักษณะของผู้ที่มาเยือนมันจะไม่เหมือนกับ พวกเราทุกวันนี้เปิดใน YouTube ในโซเชียลเนี่ยก็มีหมดเยอะแยะไปหมดแล้วนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมี คณะธรรมต่างๆเนี่ยเดินทางไปเยือนเหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เดินทางไปเผยแพร่พระธรรมของท่านตามหัวเมืองต่างๆไปที่ไหนที่มีชุมชนนั่นก็อยู่นานหน่อยอย่างไอ้สาวัตถีอย่างอะไรพวกนี้ก็ไป อย่าอยู่กับไอ้อนาถอนาถะปิณฑิกานี่ก็อยู่นานอะไรเป็นสิบกว่าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง ผู้ประกาศธรรมเขาก็มาประกาศของเขาอย่างนั้นแหละ อย่างพระพุทธเจ้าก็ไปประกาศธรรมเหมือนกันก็ไปเจอกับพวกชาวกาลามะนี่แหละนะ ก็เหมือนกันแหละกับทุกวันเนี้ยที่ประกาศธรรมกัน ในนามพระพุทธเจ้าบ้างในนามของศาสนาอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็น คริสต์อิสลามอะไรต่างๆก็มีการประกาศความดีความศาสนาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะมันก็เยอะแยะหมดในเรื่องของประกาศธรรม ก็จะยกตัวอย่างของพระพุทธเจ้าแล้วกันหรือว่าพุทธในบาลีเกี่ยวกับเรื่องของกาลามสูตรแล้วกันนะซึ่งอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าก็อยากจะย้ำเตือนให้กับผู้ปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งว่า ของเราเนี่ยก็มีร่องรอยนะมีร่องรอยมาเหมือนกัน ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องเข้าไป ต้องเข้าใจว่าไอเราเองเนี่ยก็ต้องมีอินทรีย์ที่แก่กล้าแข็งแรงพอ ผู้ที่ประกาศธรรมเขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมมันก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็ไปรับกรรมของเขาเราเนี่ยไปฟังแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้เราไม่ได้ปฏิบัติตามเขาเราก็เชื่อแล้วก็ให้ลาภสักการะอะไรต่างๆกันแล้วแต่ก็เชื่อติดตามเพื่อหวังจะได้ผล จากบุญที่เขาปฏิบัติมาหรือเชื่อว่าเขาบรรลุธรรมจริงๆอะไรเงี้ย แต่นั้นก็เป็นแค่ประโยชน์ในส่วนหนึ่งที่เราระลึกได้ที่เขาบอกว่าเขาบรรลุอย่างนั้นอย่างนี้ พอปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมันจิตมันจะว่างนะมันจะเกิดความสุขนะมันจะเป็นฌาน1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปหรือว่าจะบรรลุเป็นโมกขธรรมโมกขทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปก็มีหลายศัพท์หลายแสงอะไรเป็นเรียกเพื่อจะให้มันดูดีบางคนก็พูดบาลีออกไปเพื่อที่จะให้ดูดีส่วนของหลวงพ่อเนี่ยที่เอาบาลีขึ้นให้เนี่ยเพื่อจะต้องการให้ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถจะเอาไปสืบค้นได้นะเอาไปสืบค้นได้นะ อย่างกรณีของกาลามสูตรเนี่ยนะ ถ้าในพระสูตรเนี่ยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไปที่กาลามะกาลามะก็ชาวกาลามะเลยถามว่าเราจะเชื่อใครดีไอ้มีคนมาประกาศธรรมเยอะแยะเราจะเชื่อใครพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ก็อย่าพึงปลงใจเชื่อใน10อย่างนี้นะคืออย่าพึงปลงใจเชื่อใน มาอนุสาสเวนะเนี่ยก็คือ อย่าไปเชื่อด้วยฟังตามๆกันมาคือการฟังตามๆกันมาหรือว่าการข้อ3เนี่ยมาอิติกริยายะเนี่ยก็คือ ฟังด้วยการเล่าลือเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าอันหนึ่งเนี่ยฟังต่อๆกันมาจากอดีตเป็น เรื่องเล่าเป็นนิทานเป็น ประเพณีอะไรก็แล้วแต่ละที่เล่าทำตามกันมาแล้วก็เชื่อเป็นนิทานอย่างท้าวพญาคันคากหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะแต่ท้าวเวสแม้กระทั่งพระเวสสันดรแม้กระทั่งไอ้นิทานชาดกอะไรต่างๆแม้กระทั่งพระไตรปิฎกอะไรต่างๆพวกนี้ที่เล่าสืบๆกันมาอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นการเล่าฟังปากแล้วก็เราก็เชื่อแล้วก็ถือที่จะตาม อันที่สองนี่คือมาปรัมปรายะคือการถือนี่คือการทำ การทำอย่างเช่นถือผีจะต้องมี อะไรนะไอ้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนจะต้องไปทำไอ้ อะไรนะพระธาตุหรือว่าอะไร เอามาไว้ที่บ้านเอาศาลทำศาลให้ที่บ้านอะไรเงี้ยทำศาลปู่ย่าทำศาลผีตาแหกไว้ที่นาอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นประเพณีทำสืบกันมาอย่างเช่นทำบุญ เดือน12เดือนเนี่ย22 คอง 14อะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นมาปรัมปรายะคืออย่าพึงปลงใจเชื่อ ไม่ให้เชื่อไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะไม่ใช่ไม่ให้ไม่อย่าพึงไปปลงใจเชื่อว่าไอ้สิ่งนั้นมันเป็นจริงหรือไม่จริงจังยังไงอย่าพึงไปปลงใจเชื่ออย่าไปจริงจังกับมันนะในความหมายของพุทธเจ้า คือให้เราเนี่ยเอาไปปฏิบัติตามผู้ที่พูดมาไม่ว่าจะเป็น22ของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ละผู้ที่มาประกาศทำบอกว่าจะไปเดินจงกรมอย่างนั้นหรือว่าไปธุดงค์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ละหรือว่านั่งอานาปานสติหรือว่าจะนั่งเพ่งเทียนเพ่งอะไรของเขาก็ว่ากันไปตามวิธีกรรมฐานของแต่ละอย่าง ที่เขาสอนกันอยู่ เราก็ลองไปทำดูตามเขานั่นแหละ ว่ามันดับทุกข์เราได้ไหม สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเนี่ยหรือว่าไอ้ประกาศในเขาเรียกว่าธรรมวินัยของพระองค์เนี่ย ท่านบอกว่าเพื่อไปในการดับทุกข์ ไม่ใช่เพื่อเป็นผู้วิเศษไม่ใช่ว่าไปทำแล้วมันจะวิเศษกว่าคนอื่นไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำมาอย่างเช่นไอ้มาอิติกริยายะเนี่ยคือ ด้วยการเล่าลือเนี่ยด้วยการเล่าลือเนี่ยคือความหมายว่ามันเกิดในปัจจุบันนี้ถ้าข้อหนึ่งเนี่ยมันเกิดมาต่อๆกันมายาวนานแล้วแต่ว่าไอ้ที่เล่าลือเล่าอ้างคือที่เล่าลือกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือที่เป็นไวรัลเนี่ยที่เป็นภาษาสมัยใหม่เนี่ยเรียกว่าเป็นไวรัลหรือว่าที่กำลังดังเปี้ยงป้างกันเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ว่าพระพุทธไอ้พระไตรปิฎกในเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าไอ้เมียคนตื่น เมียตื่นทำตื่นอะไรกันอยู่เนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเนี่ยก็มาพูด ซึ่งแต่ละคนก็ไปฟัง ฟังแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะไอ้เวลาไปฟังธรรมก็จะ ฟังเพื่อที่จะคิดตามพอคิดตามแล้วก็สนุกสนานไปบางทีก็อย่างเช่นคนตื่นธรรมที่ <laughs> อยู่ในไวรัลทุกวันนี้ ฟังแล้วก็ฟังซึ่งไม่ได้ฟังเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติแต่ว่าฟังเพื่อที่จะเกิดความบันเทิงสนุกสนาน <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมมองของผู้ประกาศธรรมอันหนึ่งก็เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่ามาอิติกริยายะเนี่ยคือในสมัยโบราณมันก็มีไอ้พวกที่โดนเล่าลือกันมาว่าคนโน้นคนนี้ดังอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกับ มีเพลงดังหรือว่า ผู้ที่เป็นศิลปินดังอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนกันนะ วันนี้ก็จะนำมาสักสามอย่างนี้มาให้ ผู้ปฏิบัติธรรมได้ดูในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก่อนว่า คืออย่าพึงไปปรงใจเชื่อแล้วไม่เชื่อเขาแล้วจะทำยังไง ไม่เชื่อเขาก็ต้องไปทดลองดูเราก็ต้องทดลองเองแหละว่าไอ้ที่เขาว่ามาเนี่ยต้องทำยังไงล่ะที่พวกคุณว่ามันบรรลุธรรมหรือว่ามัน สำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปทดลองกับเขาดู ว่ามันดับทุกข์ได้ไหมถ้าหากว่าเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการดับทุกข์ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นธรรมอื่นก็อาจจะเป็นไปเป็นผู้วิเศษคือวิเศษกว่าคนอื่นก็เรียกว่า อุตตมริสยธรรม อุตริมนุสยธรรม พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านห้ามแสดงไอ้นี้ไอ้อุตริมนุสยธรรมที่ว่าทำแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา ก็เป็น ตัวสูงใหญ่อะไรต่างๆที่มันเยอะแยะไปหมดมันไม่ใช่ธรรมะที่จะไปเพื่อพ้นทุกข์ มันมีไหมมันมีในมโนตยิทธิเนี่ยอันหรือว่าแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่ท่าน หลายๆท่านเนี่ยเมื่อ100 ปีมาที่ไปค้นพบควอนตัมเนี่ย ก็ไปค้นพบคุณสมบัติเดียวกันนี่แหละกับไอ้มโนตยิทธิเนี่ย ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เห็นสิ่งนี้เนี่ยมาแล้วว่ามันมีแต่ว่าไม่ให้ไปพึง ไปทำเพราะว่า มันไม่พ้นทุกข์ มันก็ทำให้คุณทุกข์ไปอีกว่า เอ๊ะทำอย่างนี้แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็คุณจะต้องไป อันนั้นทำไปเพื่อที่จะหาลาภสักการะคือเสียงสรรเสริญหรือคนสรรเสริญหรืออยากได้ลาภสักการะอยากได้ความนิยมแล้วก็อยากได้คนที่มา สักการะหรือนำทรัพย์นำเงินทองอะไรมาให้ อันนั้นน่ะ มันก็ไม่พ้นทุกข์ไง <laughs> ไม่พ้นทุกข์ใน ผู้ปฏิบัติผู้ประกาศธรรมทั้งหลายเองเนี่ยเขาก็ เมื่อท่านได้ประสบธรรมมาบางคนอาจจะไปอ่านจากตำซื้อตำรับตำรามาคิดเอาปรุงขึ้นมาแล้วก็มาประกาศ หรือบางท่านก็ได้ไป ปฏิบัติดูแล้วเห็นธรรมนี้แล้วก็มาประกาศอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำตามตำราอะไรต่างๆแล้วเอามาก็มาประกาศธรรม อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นกรรมของผู้ประกาศธรรม ส่วนเราเนี่ยผู้ที่จะเชื่อทำตามหรือว่าจะไม่เนี่ย เราก็ต้องดูว่า เราเนี่ย ทำตามเขาได้ไหม เขาถ้าอย่างนั้นน่ะเขาวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็จะไป ส่วนใหญ่ก็จะไป เพื่อที่จะอยากจะได้ส่วนบุญที่เขาทำอันนั้นก็ได้อยู่นะก็ได้ในส่วนบุญที่เราอยากจะได้นั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่พ้นทุกข์ เราได้บุญก็เพื่อที่จะไปเกิดใหม่หรือว่าอยากจะได้ลาภสักการะตามที่เขาติดตามเขาไปเขาจะมีคนบริจาคเยอะๆก็จะได้ลาภสักการะด้วยก็มี ผู้ที่บวชหรือผู้ที่ทำตามสิ่งที่เขาต้องการเยอะแยะไปหมดอันเนี้ย ผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องมาดูว่า ไอ้นั้นอ่ะมันเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยต้องการที่จะมาดับทุกข์ไหม ถ้าเราต้องการดับทุกข์เนี่ยไอ้สิ่งที่เขามาบอกเราเนี่ยมันช่วยดับทุกข์เราได้ไหม <laughs> บางทีว่า เราบวชมาไม่ได้ต้องการดับทุกข์เราอยากจะได้ลาภสักการะเหมือนกับเขาบ้างอยากไปทำเหมือนเขาก็ไปทำ อันนั้นก็ทำก็มันก็เป็นตามไอ้นั่นแหละเขา ให้เราไอ้เขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้เขาดีอย่างนั้นคุณไปอยู่กับเขาก็เป็นเหมือนกับเขาแหละเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณอยากจะดับทุกข์เนี่ยคุณจะต้องมาดูในจิตของตัวเอง มันเป็นการปฏิบัติทางใจส่วนการปฏิบัติที่อยู่ นอกจาก ใจของเราเนี่ยคืออยู่ในชุมชนสังคมเนี่ยไอ้ที่ทำมาเนี่ยถ้ามีประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆหรือกฎกติกามารยาทต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วในสังคมแต่ว่ามันอยู่ได้ไปส่งไปถึงเราแค่ตาย แค่ถึงแค่ส่งไปที่เราถึงตักเราตายแค่นั้น ซึ่งส่วนที่มันจะติดตามเราต่อไปในจิตของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการ ทำดีทำชั่วหรือว่าการภาวนาเป็นปัญญาที่เขาเรียกว่าภาวนามาจากปัญญาที่มันจะตามเราไป ที่จะทำในการลดไปพ้นทุกข์ได้